สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา พระองค์ให้จัดทำรายการนี้เตรียมตัวก่อนตายนะคะ ฮาเลลูยาอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดิมในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์หลายเหมือนที่ข้าพระองค์หลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์หลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์หลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา แต่หากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าประทาน พรมาให้พี่น้องทุกท่านที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการกล่าวพยานในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน พระคำสดุดีบทที่ 61 ข้อ 3 เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ทรงเป็นหอคอยที่มั่นคงต่อต้านศัตรู พระเจ้าเท่านั้นที่ต่อต้านศัตรูได้นะคะ มานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus, praise Lord, praise Lord for everything, for healing. Thank Jesus, praise Lord, praise Lord. ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนให้รอด คนตาบอดก็ให้ได้ คนใบ้ก็พูดได้ เป็นโรคไข้ให้ได้ทั้งเพสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออสรรเสริญพระเจ้า หนึ่งใจเดียวกัน ยึดมั่นในพระคัมภีร์ ศึกษาและเชื่อฟังดีในทุกที่ทำตามพระวิญญาณ ก็รับใช้พระเจ้าทุกวันเกิดอัศจรรย์เห็นกันทุกบ้าน คนเห็นพระเจ้าในตัวท่านสุขสำราญแซ่ซ้องอาเมน อาเมน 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 พันวันในที่อื่นใดไม่เหมือนอยู่กับพระองค์ ขอใจสดใสมั่นคง ใจซื่อตรงรักพระองค์จริง พระองค์ทรงชนะโลกชนะโรคภัยเหนือตายทุกสิ่ง ขอใจรับใช้ให้จริง มีค่ายิ่งกว่าทองคำล้านโกด ฮาเลลูยา ฮา เลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สันนิยปาราติยาสิราสิราสิเร ฮาเลลูยา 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 สินียปาราติยาสิราติยาสิเร ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์พูดไปนั่นแหละให้มดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงป่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าวัดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองอาแม่พระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนคนชั่วก็ให้รีบกลับใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์จ๋าให้รีบกลับใจจ้า พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สุภาษิตบทที่24ข้อ20 For there will prove to be no future for anyone bad. The very lamp of wicked people will be extinguished. เพราะคนชั่วไม่มีอนาคตให้หวังประทีปของคนชั่วจะถูกดับไปนะคะ extinguished แปลว่าดับไป extinguished แปลว่าดับไปนะ ฉะนั้น ประทีปของคนชั่วจะถูกดับไปคนชั่วไม่มีอนาคตให้หวัง เพราะละทิ้งพระองค์ทรงสอนสั่งทรงชิงชังและถูกทิ้งลงในบึงไฟในที่สุดฉะนั้นอย่าให้พระเจ้าทรงพิโรธอย่าให้พระเจ้าทิ้ง นะเราต้องยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟัง นะไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่โลภไปในทำความดีอย่างเดียว เพื่อถวายพระเจ้าไม่ไหว้รูปเคารพนะถ้าเป็นคนชั่วนะประทีปของคนชั่วจะถูกดับไปหมดจะทิ้งลงบึงไฟหมดนะ ฉะนั้นพระเจ้าบอกว่ามันไม่มีแสงสว่างมีแต่ความมืดมิดมีแต่โลภโกรธหลงมีแต่แย่งถิ่นกันอยู่แย่งกู้พิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่แล้วมีแต่ความมืดอยู่ในใจเขานะเข้าครอบงำมัน แล้วถูกดับเห็นไหมถูกดับถูกทิ้งทิ้งลิดทิ้งไป นั่นแน่เหมือนไอ้ข้าวดีกับข้าว ไอ้ไม่ดี นั่นแหละหรือว่าปลาดีกับปลาเน่า ทูตสวรรค์จะมาแยกวันสุดท้ายเห็นไหม แพะกับแกะ ให้อยู่ฝ่ายแพะ ไปเลยถูกแยกไปเลยนั่นแต่ใครอยู่แกะแก่พระเจ้าอ่ะต้องเชื่อฟังพระเจ้า เป็นลูกแกะที่ดีของพระเจ้านั่นแหละก็รับไปใช่ไหมผู้รับใช้ที่ดีก็รับไปใช่ไหมพระเจ้ารับไปหมดนึกออกไหม ข้าวสาลีก็ละข้าวละมานนะ เราต้องเป็นข้าวสาลีพี่น้องอย่าเป็นข้าวละมานข้าวเขี่ยทิ้งไม่เอานะ เพชรกับขี้โคลนเอาไหนอ่ะ ต้องเอาเพชรจริงไหมอ่ะฉะนั้นเราต้องทำตัวให้เหมือนเพชร เพชรน้ำหนึ่งที่พระเจ้าเลือกคัดไว้แล้วเจรไนไว้แล้ว ให้ใสบริสุทธิ์สะอาดนะถึงขึ้นสวรรค์ได้นะ สุภาษิตบทที่23ข้อ17 Let your heart not be envious ไม่อิจฉานะ of sinner ไม่อิจฉาคนบาป but be in the fear of Yahweh all day long เห็นไหมต้องยำเกรงพระเจ้าตลอดเวลาไม่เป็นต้องกลัวพระเจ้าตลอดไง เรียกพระเจ้าตลอดเวลากลัวผิดนะ พระบิดาพระบิดาพระบิดาตลอดเลยกวาดไปพลางฮาเลลูยากวาดไปพลางฮาเลลูยาถางป่าไปพลางก็ฮาเลลูยาต้องพระเจ้าอยู่เต็มหัวใจเต็มขลักๆในหัวใจเราแน่ๆ อย่าให้ใจอิจฉาคนบาปพระองค์ทรงทราบทุกการกระทำของมนุษย์ขอให้จิตใจบริสุทธิ์ขอเชิญมนุษย์ยำเกรงพระเจ้าตลอดเวลาใช่ไหมยำเกรงพระเจ้าตลอดเวลาไม่มีผิดกลัวทำอะไรผิดนิดลักของก็เป็นนี่โอ้กลัวพระเจ้าเห็นเพราะพระเจ้าอยู่ที่เราไม่เอาเลย เมื่อก่อนเคยเหมือนกันแน่นะสมัยเด็กๆกันนะไม่รู้นี่ นะแม่พาไปเดินเที่ยวงานแห่พระแข่งเรือเมื่อก่อนคนเบียดเบียดไม่เป็นไปถึงหยิบตอนนั้นเด็กมากอายุเรา5 ขวบ6 ขวบ ไม่เป็นก็ไม่รู้เรื่องงั้นอยากได้งั้นอยากได้ก็หยิบมานะ ไอ้ผลสุดท้ายนั่นแน่ต้องเอาไปคืน แม่ตีเอาไปคืนแบบนี้ นึกออกไหม ตอนเล็กๆเราไม่รู้แต่พอโตปุ๊บไม่เอาแล้วอายนะพอปฏิบัติธรรมเอาอายพอมาเชื่อพระเจ้ายิ่งไม่เอาเลย คอยโทนคืนให้แบงค์500ไปโทนมา1,500วันนั้นไม่เป็นคืนหมดเลย คืนบอกให้นับใหม่มันผิดแต่ป้าคนแก่ขายน่าสงสารพี่น้อง คนแก่ๆชอบนับตังค์ผิดไม่เป็นก็ชอบนับผิดเมื่อวานให้แบงค์ก็เกินไป 3-4 ใบแล้วก็บอกว่าเอ้าไม่เป็นนี่เกินขอบคุณนะลูกที่ไม่โกงแม่เพราะแม่แก่แล้ว หยิบ นั่นแหละต้องซื่อพันนี้ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานแล้วคนซื่อพระเจ้ารักเพราะอะไรอะพี่น้องเดี๋ยวนี้ซื่อเพราะมีพระเจ้า ถ้าไม่มีพระเจ้าอาจจะไม่ซื่อจริงไหมอะแต่ละคนเนี่ยบาปมาก่อนเพ แต่ผิดเล็กผิดน้อยสะสมมาเรื่อยเลยเป็นกองสูงเท่าภูเขาแล้วเอง แต่ทีนี้พระเจ้าหักโค่นบาปออกหมดแล้วตรึงไว้ที่กางเขนแล้วนะ อ้าวโยบบทที่ 21 ข้อ 17 How many times is the lamp of the wicked one extinguished เห็นไหมถูกดับไปแล้วแหละ And how many times does their disaster นะล่มจมหายนะนะ come upon them? How many times is his anger does he apportion destruction เห็นไหม กี่ครั้งที่ตะเกียงของคนชั่วร้ายถูกดับไป กี่ครั้งภัยพิบัติของเขา นั่นคือชะตากรรมที่พระพิโรธของพระเจ้าบันดาลให้เป็นไปเห็นไหม บางคนโกรธห้อยบ้านพังเรียบ บางคนฟ้าถล่มเห็นไหม บางคนแผ่นดินไหวเห็นไหม นั่นคือพระพิโรธของพระเจ้าเนี่ยพระพิโรธของพระชะตากรรมของเขาที่เขาไม่เชื่อเขากบฏต่อพระเจ้า บางคนรับเชื่อเสร็จกบฏไง นี่เหมือนลูกชายไม่เป็นนั้นรับเชื่อเสร็จกบฏต่อพระเจ้าเห็นไหมหลังคาเปิดหมดหมดไป100,000นั่นแหละหวัดดีเขาไม่เชื่อนี่ทำยังไงก็ไม่เชื่อนี่เพราะเมียเขาไม่เชื่อนี่ ลูกชายเชื่อแล้วเมียเขาไม่เชื่อเขาต่อต้านกันแล้วทีเนี้ย นั่นแหละเป็นพันนั้นเพพี่น้องเหมือนแม่เพนนี้ยืนหยัดต่อพระเจ้า สามีจะด่าจะว่าเมื่อก่อนสามีว่าเรื่อยหรือเทวะ ทางนี้ดีๆอยู่แล้วไม่ชอบวะ พอทีหลังแกก็ไม่ว่าไรพอทีหลังแกเห็น ความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทำให้หายรู้พระเจ้าทำให้แบบใจเย็นนั่นพี่น้องแกตกใจตรงใจเย็นนั่นเมื่อก่อนไม่เป็นขี้วีน นั่นแกเชื่อทีหลังแกเชื่อเลย เมื่อก่อนโอ้สมัยก่อนที่ไม่ได้มีพระเจ้านะ ก็ไรพิษนิดก็ไรตกนิดก็ไหว้ใช่เลวนั่นสมัยก่อนนั้น เดี๋ยวนี้ข้องแต่อ๋อไม่ปลื้อเดี๋ยวถือไม่ได้เพราะว่าท่านนั้นเช็คค่ายไม่อ๋อนั่นต้องพูดปะเนี้ยเอาใจ ใจดีก็พิษกันเลยทำไมน้องไม่ด่าผีเลยอะวะ เดี๋ยวนี้ทำไมน้องไม่ด่าผีเลยอะแกท่ามอยู่ทุกวันพี่น้อง นะตอนอยู่นี่20 ปีไปอยู่บ้านลูกสาว2 ปีเอง2 ปีสุดท้ายนี้ที่แกเสียนั้น แต่อยู่ตั้งเราวัน20 ปีที่นี่แค่ ไปอยู่สุราษฎร์2 ปีเองแต่ระหว่าง20 ปีนี้พระเจ้ามาเปลี่ยนแม่เพ็ญนะ8 ปีที่อยู่เขาหน้าเขาตกใจ เขาตกใจเขาตกใจหมาเลยแหละเขาว่าโอ้ทำไมพระเจ้าเปลี่ยนแปลงภรรยาได้ถึงขนาดนี้เลยวะ ก็เชื่อทีหลังก็เชื่อเลย เสร็จแล้วถึงที่ว่าแกท้ายไม่โอนั้นถึงพอดีมาเป็นหมอเชื่อถ้าเชื่อพระเจ้าน้องอะแล้วท้ายโอไงพี่น้องไม่ท้าย5 วันกับตายดันดันขึ้นถึงหมีแล้ว นั่นแหละ เล่าให้ฟังว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระพิโรธของพระเจ้าบันดาลให้เป็นไปเกิดเป็นภัยพิบัติเกิดกับคนชั่วร้ายตะเกียงคนชั่วก็ถูกดับไปโปรดกลับใจอย่าชั่วให้กลัวพระเจ้าเห็นไหมกลัวตลอดเวลา อีกคนก็เหมือนกันแม่เป็นเล่าพยานอีกคนนะสามีนี่ไม่เชื่อแต่ภรรยาเชื่อสนิทแล้วเชื่อพระเจ้าสนิทแล้วทีนี้รถสตาร์ทไม่ติดเลยพี่น้องสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด สตาร์ทไปทุไปทำงานเนี่ยสตาร์ทไม่ติดทำผือรถยนต์นะ ทำผือเดียวเสร็จแล้วภรรยาก็บอกให้เชื่อพระเจ้าตาแล้วติดแล้ว พอรับเชื่อปุ๊บติดเลยพี่น้องไปทำงานได้บายผุดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้านั่นแหละขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าเห็นไหมพันนี้ทุกคนพี่น้องต้องเมียเชื่อก่อน บางบ้านสามีเชื่อก่อน แต่หายากที่สามีเชื่อก่อนแล้วมาเอาภรรยาไปเชื่อแต่ภรรยาเชื่อก่อนแล้วสามีจะเชื่อนะคะเพราะสามีจะเชื่อภรรยานะ แต่ในทางพระเจ้านี่ให้เชื่อสามีเพราะสามีเป็นศีรษะของภรรยาไม่เป็นอ่านเจอแล้วกราบสามีเลยนั่น สุภาษิตบทที่13ข้อ9 The very light of the righteous ones will rejoice but the lamp of the wicked one it will be extinguished เห็นไหมความสว่างของคนชอบธรรมส่องแสงสดใสแต่ประทีปของคนชั่วจะถูกดับไปเห็นไหมนี่เล่าเรื่องความชั่วคนชั่วจะถูกดับแน่นอนลงบึงไฟแน่นอนไม่เป็นไปเห็นกับตาสองหน่วยนี่ถึงมาบอก แล้วพระคัมภีร์ก็บอกตรงกันเลยที่ไปเห็น แล้วอีกคนคุณคำนึงก็เหมือนกัน คุณคำนึงก็ไปเห็นก็บอกเขาตายไปแล้ว ผ่าหัวใจนี่น่าเปลี่ยนหัวใจโอ้ตายไปแล้วเหมือนตายเกิดใหม่แน่ไปเห็นหมดเลยโอ้เขากองประชาชนไว้ที่หน้าพระเจ้าเพว่า เราคิดว่าโอ้ของพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าเนี่ยแยกกันว่าไม่ใช่ คนทั้งหมดเนี่ยมารวมชุมนุมหน้าพระเจ้าเพแล้วพระเจ้าพิพากษาคนนี้ชั่วเอาลงบึงไฟคนนี้ดีขึ้นหวันปันนี้เพว่าเหมือนกันเลยที่ไม่เป็นเห็น แล้วไม่เป็นก็มาบอก บางคนบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวพระเจ้ากันพอประกาศเนี่ยไม่เอาพระเจ้าเพแต่มารู้ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยพิพากษาโลกไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามยืนอย่างเงี้ยคอตกเลย ยืนคอตกต่อหน้าพระเจ้าตอนมีชีวิตอยู่ไม่รู้จักเคารพพระเจ้ากันเลย แต่ตอนตายไปแล้วนี่ยืนคอตกอย่างเงี้ยโอ้ทำผิดแล้วโอ้ยเราทำผิดแล้วโอ้ยฉันทำผิดแล้วโอ้ยข้าพเจ้าทำผิดแล้วโอ้ยขอโทษสายแล้วพี่น้องต้องขอโทษตอนนี้ รับเชื่อตอนนี้ แล้วพระเจ้าให้อภัยตอนนี้ ความสว่างของคนชอบธรรมนี้เป็นแสงดีแสงส่องสว่างสดใสแต่ประทีปของคนชั่วถูกดับไปคนดีสดใสในความสว่างตลอดกาลเอ่ยถ้าเป็นคนดีคนดีก็มีคุณธรรมคนเลวทรามคุณธรรมไม่มีคุณธรรมนั้นเป็นของดีถ้าหากใครมีแล้วจะสุขใจใครขาดคุณธรรมชีวิตตกต่ำถูกยามร่ำไปใครมีคุณธรรมประจำใจชีวิตแจ่มใสพระเจ้าอวยพรเห็นไหม นะพระเจ้าอวยพรตลอดของไม่เป็นพระเจ้าอวยพรตลอดอ้าวกล่าวพยานหน่อยลืม คือไม่เป็นอธิษฐานไงอธิษฐานต่อพระเจ้าพระบิดาเพคะให้สำเร็จให้สำเร็จทุกเรื่องราว ให้สำเร็จให้เงินทองไหลมาเทมาสำเร็จ2 วันเองอธิษฐานนะสำเร็จ ก็ มอบให้ผู้รับใช้พระเจ้าหมดทุกคน นะที่เขาไปช่วย งานศพสามี นะนั่นนะสำเร็จทุกอย่างขอบคุณพระเจ้า แล้วขอบคุณพี่น้องที่ส่งแรงใจมาเพียบพี่น้อง นะแต่แม่เป็นไม่ลืมพระคุณอาจารย์อัธยาน้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ปราโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวและน้องยุทธนาน้องกระแตนะ5 ท่านนะที่แม่เป็น รางวัลให้ทุกคนนะขอบคุณมากที่ว่าเป็นกำลังใจส่งแล้วอธิษฐานเผื่อบางคนนี่อธิษฐานเผื่อทั้งน้ำตานะอธิษฐานมาตั้ง5 ปีนะสามีก็เป็น5 ปีหลังเนี้ย อธิษฐานกันยกใหญ่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมอธิษฐานกันนะก็ไม่เป็นอธิษฐานแค่2 วันพี่น้องแล้วมีอาจารย์อัธยา น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ปราโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวที่ว่าอธิษฐานเผื่อนะนั่นแหละสำเร็จขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนนั่นแหละให้พี่น้องก็ชื่นชมยินดีด้วยกับ ให้ผู้รับใช้ แล้วถูกใจที่ลูกรุนบอกว่า พี่น้องทุกคนถ้าผู้รับใช้ขึ้นไปสอนไปเทศน์ถ้าคนไหนถูกใจก็เอาปัจจัยใส่กระเป๋าให้เขามั่งพอได้ค่ารถนะ พอได้ค่ารถค่านมไม่เป็นชอบแบบนั้นนะ ใคร สอนถูกใจ นะพูดถูกใจตามพระคัมภีร์นะ สอนแล้วเข้าใจนั่นแหละนั่นแหละใส่ซองให้เขา นั่นแหละเขาจะได้มีกำลังใจพี่น้องค้นคว้ามาค้นคว้าพระคำมาเหมือนแม่เป็นเนี่ยค้นคว้าพระคำมาภาษาอังกฤษภาษาไทยมีคนถูกใจ เพราะนั้นนะเติมเน็ตให้แม่เพนหลายท่านนะ ตอนนี้มีลูกจักริดแล้วก็ลูกปุ๊กปิ๊กแล้วลูกอภิญญา3 ท่านที่เติมเน็ตให้บ่อยๆนะ เอาไม่ต้องเสียค่าเน็ตเองแล้วเพราะลูก3 คนเนี้ยเติมให้เสร็จนั่นแหละ คือพระเจ้าบอกว่าให้ช่วยเหลือผู้รับใช้ทั่วโลก แต่ของคนอื่นเขาเรียอะไรไงแต่ของแม่เพนไม่เรียอะไร นะ ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่าเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วนะคะ ฉะนั้นพี่น้องทำแต่ความดีกันเถิดก่อนหมดเวลาแล้วมาหาพระเจ้ากันเถิดก่อนหมดเวลานะคะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะพูดดังๆเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือลูกพระเจ้าคนมายินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดพี่น้องไม่ทำบาปอีกลูกพระเจ้าไม่ทำบาปค่ะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้อธิษฐานเพื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดนะไม่ใช่บทสวดยกเสียงขึ้นเลยค่ะฮาเลลูยาโซโรตโกฟาเนฟาเนพีโรโฟเรฟาเนเทนังตนันงเช ซานังโกฟาเนเตนันจิโรฟาเนซันเนฟาเนชิโนตโกฟาเนเซ เซเดกะชิโอตโกโฟ ขอให้สงครามหมดไปยาเสพติดหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งชั่วร้ายในโลกนี้หมดไปให้พระเจ้าล้างเมืองโอ้พระบิดาให้เป็นแผ่นดินสวรรค์ทุกบ้านทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลก และขอผู้ที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัวนะพระกัสกุลทุกโศกโรคภัยหมดไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอ วัฏกัสเซโรคร้ายทั้งสิ้นในตัวลูกและในตัวพี่น้องขอให้หมดไปด้วยผีมารซาตานหมดไปรากข่มขืนหมดไปโอ้พระบิดาขอพระบิดาเสริมกำลังลูกและลูกทุกคนที่ฟังคลิปนี้พระคาตราฮาลาพระกาเซฮารกาเซ โซโรโกฟอร์เนกเซแล้วก็ให้ตั้งมั่นในคุณธรรมของพระเจ้าโซโรโกเซเดินทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาปกันทุกคนแล้วก็ซีนโกฟอร์เนกฟานี่เชนโกเซไม่พูดให้ร้ายเพื่อนไม่นินทาเพื่อน ไม่ว่าใครเพแล้วก็เซเป็นบาปปากใครที่ว่านินทาเพื่อนนั้นเป็นบาปปากจิตใจก็ไม่บริสุทธิ์คนที่คอยว่าคนที่ยุแยงตะแคงรั่วคนที่อิจฉาริษยาพระเจ้าตรัสไว้ว่าอย่าอิจฉาคนบาป จงชนะความชั่วด้วยการทำความดีแทนนะพระกาลคาเซนโตโกฟาเนกฟาเนเฟเซนโกเซอธิษฐานเผื่อเขาแทน เซโตโกเซเขาด่ามาไม่เป็นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้ย ด่ามาเต็มไปหมดนะ เดี๋ยวคนนั้นว่าพันนั้นคนนี้ว่าพันนี้แต่ไม่เป็นอดทนร้องไห้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าลงโทษเขาเองเห็นไหมขาหักแขนหักเขาเอง พระเจ้าลงโทษเองเพราะหน้าที่ ตอบแทนคือพระเจ้าพระเจ้าจะตอบแทนเขาเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแก้แค้นอะไรเพนะในพระคัมภีร์ก็บอกขอบคุณคุณวิไลขอบคุณลูกเจ้าเอขอบคุณลูก จงดีด้วย แล้วก็ซี่ขอบคุณทุกแรงใจที่เข้ามาประกาศกาซี่ขอพระเจ้าทรงรักษาทุกคนที่เข้ามาเล้าโลมหัวใจทุกคนประกาศราเชโนฟานังชีนองกฟานังเซ ให้ตั้งมั่นในคุณธรรมของพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะมาแล้วโซโรโกฟานังฟานังชีนองฟานังฟานังชีนองกเซนองกเซ โซโรโกเซ <coughs> ขอพระเจ้าอวยพร ให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพิร์นอาจารย์ประโมทน้องตุ้มอาจารย์ไพโรจน์แม่เฉลียวแม่เอียดพี่จิตน้องวิทย์น้องวันน้องฤทธิ์น้องพาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องแต๋วน้องโอ ลูกนิชาธรคุณอารีสุวรรณรัตน์และลูกๆทุกคนลูกหลานทุกคนของผู้รับใช้โลทุโกโฟลูกชัยแหล่ลูกวิไลลูกจงดีลูกเจ้าเอลูกจักริด ลูกทองพรลูกอภิญญาน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอกพี่รัตดาประกาศเซให้หาบ้านใหม่ได้ประกาศกาเซ แล้วให้ลูกวรพรกับลูกอภิญญาส่งเงินไปช่วยเหลือเขาโซโตโกเซตามอัตภาพปากาซินุโกเซนุโกไปช่วยเหลือพี่รัตดาซึ่งกำลังลำบากอยู่ตอนนี้ โดนวิกฤตหนักประกาศซิกุโกโดนมารทดสอบอย่างจังโซโตโกเซพวกเราคริสเตียนก็ไม่ทอดทิ้งช่วยเหลือซึ่งกันและกันประกาศเซนำโดยลูกวรพรลูกอภิญญาแห่งจังหวัดตรังก็จะนำเงินไปช่วยเหลือพี่รัตดาทุกๆเดือน แล้วแต่พี่รัตดาเพราะอายุเขาตั้ง85แล้ว พี่รัตดานั้น85แล้วนะแต่เป็นคริสเตียนนานตั้ง 30-40 ปีแล้วหรือ50 ปีนะ นานนานมากพี่น้องประกาศซิโกโกโฟก็ส่งปัจจัยไปช่วยเหลือท่านเพราะตอนนี้ท่านแก่แล้วนั่นเองไม่มีที่พึ่งขาดที่พึ่ง ลูกหลานก็ไม่มี ประกาศชีโนโกชีนโกโฟเราก็หัวใจพระเจ้าอ่ะ ก็ช่วยกันพระเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นสาวกพระองค์ก็นั่นแหละดูที่การช่วยเหลือกันรักกันนี่แหละ ฉะนั้นแม่เพ็ญถึงบอกว่าลูกอภิญญากับลูกวรพรช่วยพี่รัตดาเขาหน่อยนู่นแน่เขาอยู่โคราชเนี่ย เราอยู่ตรังแต่เรา ดูทางเฟซทางไลน์เนี่ยใครลำบาก เขาก็ส่งมาบอก แม่เพ็ญนะสกโกซินโกฟอร์นกาเซอะไรกาเซก็แม่เพ็ญบอกพระเจ้าทูลบอกพระเจ้าก่อนแล้วก็บอกพี่น้องต่อนะโซโรโกสนันตกาเซเรื่องก็สำเร็จไวมีคนช่วยเหลือพี่รัตดาให้รอด เพราะถ้าเป็นลูกพระเจ้าแล้วต้องรอดเพราะพระเจ้าช่วยโอบอุ้มทุกคนทั่วโลกประกาศนาใครลำบากอยู่ก็ช่วยกันแหละพี่น้อง บารากาซียิ่งเป็นธรรมิกชนของพระเจ้าอย่านิ่งดูดายพี่น้องมัวอิจฉาริษยาไม่มีเวลาอิจฉาแล้วเพราะพระเจ้าจะมาแล้วใครอิจฉาเพื่อนนะตกบึงไฟไปไม่เป็นเห็นนี่ แรงอิจฉายังมีจิตดำอยู่ตกบึงไฟไปจิตต้องขาวจริงๆพี่น้องขาวบริสุทธิ์จริงๆจะเห็นพระเจ้าและเห็นการช่วยกู้ให้รอด ในเวลาต่อมาทุกคนซูโรโกชินโตโกโฟขอพระเจ้าประทานทรัพย์มากมีทวีคูณเรื่อยไปชนะมารได้ให้ร่างกายแข็งแรงชนะสักรกุฏพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกคนแห่งผู้ใดอ่อนแอขอพระองค์ทรงเสริมแรงขอรับแสงจากพระเยซูผู้เดียวทุกโศกโรคภัยหมดไปผีมารตนใดไม่มายุ่งเกี่ยวขอเชื่อพระเยซูผู้เดียวพระคำยึดเหนี่ยวถึงหลักใจทุกคนได้เถิดจับมือพระเจ้าไว้ให้มั่นพี่น้องอย่าปล่อยมือพระเจ้าเพราะผีมารมาลักฆ่าทำลายแต่พระเจ้าให้ชีวิตนิรันดร์และต้องถนอมชีวิตนี้ไว้ให้ดีอย่าให้มีทิฏฐิขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมขอลาต่อชาวลบมาฟังวาจาสาวเพนนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยฟังวาจาสาวเพนนาเอ้ย จงภูมิใจเถิดได้เกิดเป็นลูกพระเจ้า ทุกวันนั่งเฝ้าขอบพระคุณสำนึกบูชา สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงกรุณเมตตา พระคุณล้นฟ้ายิ่งกว่าหาน้ำใดปาน ทรงได้ไถ่จากบาปและคำสาปแช่ง เคยถูกแกล้งถูกแย่งชิงทุกสิ่งทุกด้าน ได้เป็นไทยไม่ยึดติดตัณหาของมารซาตาน ไปพ้นผ่านเพราะพระองค์ทรงรักเป็นลูก ฮาเลลูยา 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 เมื่อก่อนเคยถูกใส่ร้าย เคยถูกฆ่า เคยถูกตี เคยถูกแย่งชิงของรักไป แต่บัดนี้เป็นลูกพระเจ้าแล้วไม่โดน เพราะทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าปกป้องอย่างดีพี่น้องนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ไม่ขี้ลักไม่ขี้โจรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่ขดไม่โกงไม่โดงไม่ดันไม่ตีรันฟันแทง ไม่แหยงคนรักใครไม่ไหว้รูปเคารพไรไรไม่ล่วงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ พระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลุนเลื่อล่าลูดอ่านแล้วต้องทำตามพี่น้องผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิด ข้อล่วงประเวณีอย่าให้ผิด ข้อลักทรัพย์อย่าให้ผิด ข้อฆ่าคนอย่าให้ผิด ข้อพูดปดอย่าให้ผิด อย่าให้ผิดข้อไหลเพพี่น้อง และพระเจ้ารับขึ้นไปเบื้องบนเองเหมือนเอโนกเอลียานั่นแหละขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะเกรซบีวิจูสวัสดีค่ะ